ได้ยินเหมือนมันจะมาเว้ย ใช่ป่าวะ นี่ไง มันโฉบกู มันโฉบกู ชึบ เข้าหัว ZOLAX
โอ้ยนกมันติดโคตรเยอะอะ
มีกินเรื่อยๆ แดกนกกันเพลินละมึงทีเนี้ย เก็บไว้ เก็บไว้ เอามาเก็บไว้นี่ ทั้งปลาทั้งนก ทั้งสาม
ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
มาอีกแล้วน่ะ มารัวๆเลยเหี้ย
โอ้โห
โคตรเยอะอ่ะ ดู ไม่อดตายแล้วแหละค่ะ
<laughs>
ไหน โคตรนก แล้วปลา ได้ไปดูบ้างปะ
ปลาไม่ยังไม่มีอ่ะ
เออ ไอ้โคตรเยอะ โอ้โห กูรอมันฝรั่งมึงอย่างเดียวเลยเนี่ย เมื่อไหร่ ไอ้เหี้ยโตยากโตเย็นเหลือเกิน ต้นมันยังอยู่อ่ะ แต่ว่าผลมันอ่ะ เก็บได้
หรือต้นแรกมันบั๊กก็ไม่รู้ ยกมาแล้ว
ยกมาแล้ว กูยกมาแล้ว แล้วกูยกมาแล้วไง
แล้วตู้คอนเทนเนอร์วางบนไม้เฟี้ยวจัด
ไม่พังเลยนะโคตรแข็งแรงอ่ะ ถ้าโปเตโต้ยังยังไม่โตกูยังไม่มีแผนอะไรต่ออ่ะ กูรอโปเตโต้โตอยู่อ่ะ
น่าจะอีกนานอยู่อ่ะ ให้ควายยังว่านกเกมเนี้ย
<laughs>
โคตรโง่เลยไอ้แม่งบินมาติดกับดักรัวๆเลย
เอาก็ถูกแล้วกับดักนกก็ต้องได้นกดิวะ
แต่แม่งแบบรัวจัดอะไม่มีเฮียอะไรล่อแล้วอยู่ดีแม่งก็บินมาของแม่ง
มันมันจะฮากว่านี้นะเว้ยถ้าถ้ามันมันมีปลาขึ้นไปติดอ่ะ
<laughs>
กูว่าหากากอะ
ปลาจะขึ้นไปคิดไปติดยังไงวะ
เอานกก่อนนกเยอะเกิน ติดอีกแล้วน่ะ
ไม่โง่อะนกเกม
โคตรเยอะอ่ะ มันใช้อะไรเป็นเหยื่อวะ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> ติดง่ายๆเลยอ่ะติดโง่ๆเลยอ่ะกูเสียวเรือกูหายมากเลยวันๆหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มโตแล้ว
เอ้ยเริ่มโตแล้วว่ะ มันต้องนอนเว้ย นอนแล้วมันจะโตไวพวกเนี้ย กูอยากได้น้ำมันกูรอน้ำมันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย กูว่าต้องอันนี้ฐานเรือหน้าด้านหน้าต้องเป็นยางแล้วแหละ เดี๋ยวถังไปเอาฝั่งนู้น
เออบินไปเลย ติดเลยติดเลยติดอีกแล้ว
<laughs>
แล
ลุ้นอยู่แต่กับนก้กันแล้วตอนนี้นะ
ว
ไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว
โคตรมันอ่ะลุ้นนกติดอ่ะ
<laughs> กูเห็นมันติดอยู่เรื่อยอะแป๊บนึงนะกูลืมไปเลยว่ากูจะทำไอ้เนี่ย จะลองทำหอก หอกหินน่ะ มันน่าจะแรงกว่าเดิมหลายเท่าเลย เรียบร้อยได้สักทีหนึ่งบั๊กกูบั๊กตั้งนานกว่ากูจะได้เครื่องมือกูครบและทิ้งค้อนไว้นี่ไม่ได้ใช้แน่นอน ปะลุยเหอะเอาสมอออก ลุยดูเข็มทิศด้วยนะมีป่ะ
ไปทางไหนอะ
จะอ้อมไปหลังเกาะเลย ไม่มีซากเรือตรงนี้สำรวจแล้วยัง อ๋อเนี่ยมีลูกบอลด้วยเนี่ย
ยังอะ
นั่นน่ะเฮ้ย
ก็ไอไอเรือที่เราไอ้นี่เปล่า
อ่ะดูระหว่างเกาะเรานะเช็คเกาะเราดีๆกับเกาะข้างหน้าเราอะ
โอ้โหมันอยู่ระหว่างตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันออกเฉียงใต้อ่ะ
เออก็ดูไงมันมันเฉียงเหนือหรือเฉียงใต้แค่นั้นแหละ แต่กูจำรูปลักษณ์ของเกาะได้แล้วเพราะว่าต้นไม้แม่งไม่เหมือนเกาะอื่น ไหน มันว่ายน้ำเล่นกับกูหรือมึงจะเอากับกูฮะ ทอดสมอล่อแม่งดิ
ขวาจะเอากับฉลามเหรอ
แม่ ยังยังไม่เคยตายเดี๋ยวก่อน ไอ้เกาะนู้นเกาะใหญ่ดีว่ะน่าไปว่ะ ทางขวานู่นไหนปะ เออจำง่ายอันนี้เกาะเราจะคอนเทนเนอร์อยู่ฝั่งขวา ยิงตรงไปเกาะนู้นเลยเปล่าเกาะนี้มันเล็กไปว่ะ
ได้
ยิงยาวเลยว่ะ
แต่ต้องคูลดาวน์แล้วมันบอก
โอเคถ้าครูดาวก็ต้องเข้าเกาะนี้ก่อนปิดปิดใบเรือด้านใน เอามีผ้าใบด้วยแจ๋ว เอาไว้ครับแบนเดด <laughs>
<laughs>
ไม่ได้เอาไว้ครับเลยนะเอาครับแบนเดด
อ้าวอ้าวอ้าวมึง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 
โอ๊ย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 
ไอปู
โอ๊ย
ไอปู
ลุมลุมลุม
ไอปูไอป
เรียูบร้อย
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
หนีไปไหนวะ
มึงหนีเหรอมึงมึงหนีมึงหนีเหรอมึงหนีเลยเหรอ
เริ่มสู้ได้แล้วเริ่มห้าวแล้วเว้ย
เมื่อกี้แม่งเก่งจัดเลยตอนแรกอ่ะ
กินมาเต็มเลยนะ ยู วี มันเผาแล้วแม่งอาหารแม่งลดเยอะจัดกูต้องทาครีมกันแดดเลย ทำละ ชมวิวเหรอ
บิว
ชิวชิบหาย จะมืดแล้วเนี่ย จะสุกไหมเนี่ยวันเนี้ย เอา เด้งของกูร่วงหมดเอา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  เอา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 อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะมันดิ้นได้อะ จะได้กินไหมเนี่ยกูเดี๋ยววันเนี้ยกูนอนแม่งอืม ไม่ต้องเล่น
อ้าวแล้วน้ำอ่ะชิบหายแล้ว
<laughs> น้ำไม่มีไง เอ้า เด้งเฉยอะไรวะเนี่ย
ป่านี้ปะปีปี้อ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่แหละ เอาไปปลูกเอาไปปลูก
อู้ปลาที่นี่โคตรใหญ่ ปลาที่นี่โคตรใหญ่ปลาที่นี่โคตรใหญ่ตายโอ้ยโอ้ยฉลามไม่เชี่ย โอ้โอ้จะตายอ๋อ
ธนูไปไหนอะ
เออไหวเฮียกูมีธนูนี่หว่า
เฮ้ยปลาเก๋า
เฮ้อ
ไอ้ไอ้เหี้ยฉลาม
ฆ่ามันเอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยมันแดกกู ฉลามจะแดกกู
แม่งโฉบแล้วไปเลยว่ะ
มันเหี้ยมาก เดี๋ยวกูลากปลาเก๋าขึ้นฝั่งก่อน ปึ๊บ ไปแล้ว
อืมโดนโดนมึงโดนมึงโดน
นี่แม่งโคตรปลาเก๋า
หายไปไหนหายไปไหน
ตัวบักเอฟเลยอะ แต่ไม่มีน้ำกินนะต้องกลับบ้านนะตอนเนี้ย
หมดแล้วเหรอ เฮียแล้วธนูหมดละ
มึงแบกปลาเก๋ากลับบ้านด้วยนะ
มาดิมาดิมึงมาดิมึงว่ายมาดิ มาดิ มึงมาดิโอ้ยธนูปักเต็มตัวแม่งเลยเฮีย
ต้องหอกค้ามหอกหลายๆอันแล้วก็ปาใส่แม่ง แต่ถ้าจะให้ดีก็ปืนที่กูทำอ่ะ อันนั้นน่ะแรงโอ้โหธนูแม่งปักเต็มตัวเลย ทำมาร์กเหรอไอ้นี่คือโจทย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไปไหนแล้ววะ
แม่งแม่งกัด
เอาชีวิตรอดเข้าวันที่สิบสองแล้ว นี่มันไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวกูขึ้นฝั่งก่อนกูเอาไม้ก่อน กูจะเอาหอกไม้ปลามัน เอ้ากูโดนพิษอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ
เรียบร้อย้
ย อย่าอย่ามาตรงๆนะเว้ย กูไปดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหนวะกูจะได้ไม่เหยียบอ๋อนี่ไง ม่วงๆเหรอ เนี่ยแบบม่วงๆเนี่ยอย่าไปเหยียบมันนะเนี่ยเห็นปะ
อ่าฮะ
เนี่ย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  อันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าตรงนี้ใช่ไหม
มันมีหนามเหยียบเหยียบอย่าไปเหยียบมันนะ กูโดนละกูติดพิษอีกแล้วเอาเอาปีปี้มาหน่อยดิต้องใช้แล้ววะ เดี๋ยวค่อยหาใหม่
ไม่ได้ปลูกแล้ว
มันได้ปงได้ปลูกมาแล้ว เรียบร้อย หายดี เป็นปิกโตะปกติ
ปลากระเบนเอาแทงไม่ได้
ฆ่าได้เปล่า มันต้องมีขอบขาวๆอะอะไรที่ฆ่าได้อะ
ปลากระเบนเรียบร้อยครับไอเฮียนี่หอกกูนี่หว่า
ไปไหนแล้ววะ
ปฏิบัติการล่าฉลามไม่ได้
กระเบนก็ไม่ได้ใช่ปะ
แต่พวกปลาตัวเล็กตัวน้อยได้หมดเลย
ได้ยินเหมือนมันจะมาเว้ย ใช่ปะวะ นี่ไง มันโฉบกูมันโฉบกู ชึบเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
สวย
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันเรียกมันเรียกลูกน้องวานวานมาฉลามวาน
ชึบ เอ้ยเฮียไอ้เฮียฉลามวานถอยถอยถอยคิดนี่แรงไอ้คิดนี่แรงมาก ไอ้คิดนี่แรงมากเลย
มันเรียกลูกพี่มา
มันเรียกลูกพี่มาไอ้สัตว์นี่ เดี๋ยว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 
มันเรียกพวก มันเก่งจัด
อืม เรียกพวกด้วยไอ้เหี้ย
มันเรียก
มาเหรอตายตายตาย ตายตายนี่มึงมานี่เลย
<laughs>
กูได้แดกฉลามแล้วนี่ อย่าลืมนะอย่าไปเหยียบมันนะไม่มีปีปี้แล้วนะ
โอ้โหหอก ที่เป็นปลาดาวม่วงๆใช่ปะ
ปะการังพิษ เออนั่นแหละ กูปลาเข้าสองดอกเองดีกว่า
เอาหอก
มานี่เลยนี่
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ได้ฉลามมาแล้วนี่ สู้มากูสู้กลับช่วงนี้กูบอกเลยกูอยู่ตัวกันแล้ว หิวน้ำว่ะต้องกลับบ้านมึงแบกฉลามกลับไปด้วยได้ปะ
ได้
เอาใส่เรือไปไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
เรือมัน มันเบาอ่ะมันต้องถือไปอ่ะ
เออว่ะ เออว่ะพอเอาวางแม่งโยกเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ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 
โอ้ยโอ้ย อยากเอามันกลับไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวบักไอ้เหี้ย
ถือต้องถือและฉลามจะได้จะได้ยังไงเอากลับไปแต่เนื้อได้อยู่ เอาเนื้อกลับไปดีกว่าทั้งนั้นอะ
มันก็แล่ปลาเก๋าเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เอามันได้หนังด้วยเว้ยฉลามอ่ะ
อ้าวดีเลยดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยปูหนีบ ไอ้สัตว์นี่ห้าวห้าวเหรอ ได้หนัง ฆ่าฉลามแล้วได้หนัง ไม่ได้มันไม่ได้ได้เนื้อมันได้หนังแจ๋วดิ เอาแจ๋วเลย
อยากขี่แม่งว่ะ
เอาได้เนื้อแหละเอาได้หนังสองที่เหลือเป็นเนื้อ โคตรดีอ่ะ มึงเอากลับไปเลยนะพวกไอ้เนี่ยนู่นอ่ะ สังกะสีผ้าพวกนั้นอ่ะ ไปกลับบ้าน จะหิวน้ำตาย ให้ไวเลยเปิดใบเรือที่สอง ด่วน มันตามล่ามันตามตูดมาเว้ยเฮ้ยจะเอาอ่ะ ยังจะเอาอ่ะมึงดูดิตัวนี้
มันห้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอามีดกูไปแล้ว
มึงห้าวขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles> ลอยอยู่กลางอากาศด้วย
เอามีดมีด มีดกูไปแล้ว ห้าวเหรอห้าวเหรอเอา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 มีเพื่อนมีเพื่อน
เฮ้ยหลบด้วยว่ะ
มีเพื่อน ห้าวเหรอหึห้าวเหรอไอ้ปลาเข็มปลาเข็มปลาเข็มแทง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 ได้ปะ ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว กูรู้แล้วจะสู้กับฉลามยังไง ขามหอกเยอะๆเอาใส่ตัวไปให้เต็มเลย
ป่านี่ใช่ทางกลับบ้านเราเหรอ
ใช่กูจำได้
เราไม่ได้มาทิศเหนือกลับทิศใต้เหรอวะ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวจะพากูหลงอีกเนี่ย ก็ต้องใช่ดิกูจำได้กูจำอยู่ว่าคอนเทนเนอร์อยู่ขวา เฮ้ยไอ้หลามไอ้หลามเห็นปะข้างหน้า เอาดิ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  เอาดินี่ดังเจือกดังเจือก ไปไหนแล้ว
เอ้า
เอามึงหลุดเหรอ
เออ
เออเดี๋ยวกลับไป save บ้านเดี๋ยวพอก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะมาแล้วบ้านกู เรียบร้อย save แล้วออก